สำหรับคลิปนี้ก็จะเป็น part ที่ 3สำหรับ episode ที่ 1 นะครับ น่าจะเป็น part สุดท้ายและสำหรับเรื่องนี้เรามาต่อกันที่ออร์แกเนลอีกชนิดหนึ่ง มันมีชื่อว่าไลโซโซมนะครับสำหรับโครงสร้างหน้าตาของมันเนี่ยเป็นออร์แกเนลที่มีเยื่อหุ้ม 1 ชั้น ลักษณะเป็นถุงแบบนี้ทุกคน โดยที่ภายในถุงเนี่ยถุงไลโซโซมเนี่ยมันจะบรรจุเอนไซม์ไว้ โดยที่มันเป็นเอนไซม์ในกลุ่มที่เราเรียกว่าไฮโดรเลสจึงทำให้หน้าที่สำคัญของมันเนี่ยมันใช้ในการย่อยสารต่างๆ หรือว่าเป็นส่วนประกอบของเซลล์ที่ไม่ได้ใช้แล้วเนี่ยย่อยสลายไป หรือย่อยสลายสารที่มันลำเลียงเข้าสู่เซลล์ก็ได้ เรามาดูกระบวนการมันว่ามันเกิดขึ้นได้อย่างไรนะครับ สมมุติว่าเรามีไลโซโซมอยู่ 1 ถุง แล้วเราลำเลียงไอ้เจ้าสิ่งที่เราเอามาจากข้างนอกเนี่ยอย่างเช่นอาหารก็ได้เป็น food vacuole ลำเลียงเข้ามา ตอนแรกเนี่ยไลโซโซมมันจะอยู่ในสภาวะที่ไม่พร้อมทำงาน แต่เมื่อไหร่ก็ตาม ถ้าสมมุติว่ามันมารวมกับเจ้าถุง vesicle ที่ภายในมีอาหารที่เซลล์ต้องการกินอยู่ หรือว่าสารที่เซลล์ต้องการย่อยเนี่ย มันก็จะเปลี่ยน กระตุ้นเอนไซม์ให้อยู่ในสภาวะที่ active หรือว่าพร้อมทำงานขึ้นได้ จากนั้นมันก็จะค่อยๆย่อยไอ้เจ้า สารต่างๆที่มันลำเลียงเข้ามาในเซลล์นั่นเอง อันนี้คือหน้าที่การทำงานของมันนะครับอ่ะทีนี้ อันต่อไปเมื่อกี้พูดถึง vacuole แวบๆ เรามาดูกันว่า vacuole เนี่ยมันเป็นออร์แกเนลประเภทใดนะครับสำหรับโครงสร้างมันก่อน vacuole เนี่ยจะจัดอยู่ในกลุ่มของออร์แกเนลที่มีเยื่อหุ้ม 1 ชั้น แล้วเราพบว่ามันมี 3 ประเภทด้วยกันนะครับ เวลาเราทำความเข้าใจเกี่ยวกับ vacuole อันที่ 1 คือ contractile vacuole ทุกคนนะครับสำหรับ contractile vacuole เนี่ยเรามักพบในพวก สิ่งมีชีวิตตัวเล็กๆ อย่างเช่นน้องพารามิเซียมที่ตัวมันจะต้องแช่อยู่ในน้ำตลอดเวลา แล้วบางครั้งเนี่ยน้ำมันก็ถูกแพร่เข้าไปในตัวเซลล์มัน และทำให้เซลล์มันบวมใช่ไหมไอ้เจ้าออร์แกเนลที่เรียกว่า contractile vacuole ตัวเนี้ยมันก็จะทำการเหมือนรีดน้ำส่วนเกินออกจากตัวมันทำให้อยู่ในสภาวะที่ปกตินั่นเอง ทีนี้ตัวต่อไปก็จะเป็น Food Vacuole นะครับ Food Vacuole เนี่ยเมื่อกี้แอบให้ดูคร่าวๆไปแล้วเมื่อกี้ในช่วงที่เราอธิบายเกี่ยวกับไลโซโซม คือเซลล์เนี่ยบางเซลล์บางประเภทบางชนิดมันสามารถที่จะเขมือบเอาอาหารจากด้านนอกเนี่ยเข้าสู่ตัวเซลล์ได้ โดยที่มันก็จะยื่นเยื่อหุ้มเซลล์ออกไปทุกคน แล้วไปโอบล้อมสิ่งที่มันต้องการกินใช่ปะแล้วก็เข้ามาในเซลล์อยู่ในรูปของ vacuole เราเรียกมันว่า food vacuole นะครับ และก็ vacuole อันที่ 3 เราเรียกว่า sap vacuole ส่วนใหญ่จะพบในเซลล์พืชนะครับ มันจะคอยสะสมน้ำสะสมสาร ที่อยู่ในเซลล์นะครับ ยิ่งมันมีอายุมากขึ้นเท่าไหร่เนี่ย ไอ้เจ้า sap vacuole ก็จะมีขนาดใหญ่ขึ้นมากขึ้นเท่านั้น ต่อไปเป็นออร์แกเนลอีกชนิดหนึ่งขยับมาที่น้องที่มีชื่อว่าไมโทคอนเดรียนะครับสำหรับไมโทคอนเดรียเนี่ยจะแตกต่างจากไอ้เจ้าออร์แกเนลที่พูดมานิดนึงก็คือว่ามันเป็นออร์แกเนลที่มีเยื่อหุ้ม 2 ชั้นและหน้าตาเป็นแบบนี้ทุกคน มีเยื่อหุ้มด้านนอกแล้วก็มีด้านใน สำหรับเยื่อหุ้มด้านในของมันเนี่ยจะมีการพับเป็นรอยย่นรอยย่นแบบนี้ เพื่อเพิ่มพื้นที่ผิวในการ มีกระบวนการการถ่ายทอดอิเล็กตรอนเนี่ยเราได้เรียนกันในเรื่องถัดๆไปนะครับ เดี๋ยวพี่หมาเขียนองค์ประกอบของมันก่อน มันจะมีเยื่อหุ้มชั้นนอก เยื่อหุ้มชั้นในนะครับ ทีนี้มาดูกันว่ามันเรียกว่าอะไรสำหรับเยื่อหุ้มชั้นในเนี่ยเราเรียกมันว่า cristae เขียนแบบนี้เนาะ C R I S T A E นะครับ เข้าไปด้านในของ cristae เนี่ยเราจะพบเป็นของเหลวนะครับ ของเหลวตรงนี้เราเรียกมันว่าเมทริกโดยที่ภายในเมทริกเนี่ยก็จะมีสารต่างๆ สะสมอยู่ในนี้มากมาย ไม่ว่าจะเป็นเอนไซม์ก็ได้ เป็น DNA ก็ได้ หรือว่าเป็นไรโบโซมก็ได้ จึงทำให้มันมีคุณสมบัติในการทำหน้าที่อะไรบางอย่างเนี่ยเรามาคุยกันนะครับ หน้าที่หลักของไมโทคอนเดรียเนี่ยคือช่วยในการสร้างสารพลังงานสูงให้แก่เซลล์ เราจะรู้จักมันในชื่อของ ATP ผ่านกระบวนการที่มีชื่อว่าการหายใจระดับเซลล์ หรือว่า cellular respiration นั่นเอง อันนี้จะเป็นเรื่องใหญ่อีกเรื่องหนึ่งที่เราจะได้เรียนในหัวข้อใน episode ถัดๆไปนะครับสำหรับ cellular respiration พี่หมาไปต่อยาวๆเลยนะ ถ้าไม่ไหวก็กด pause นะ แล้วก็ไหวค่อยมาใหม่นะ อ่ะ ทีนี้ออร์แกเนลตัวต่อไปคือพลาสติดทุกคนสำหรับพลาสติดเนี่ยมันเป็นออร์แกเนลที่ จัดอยู่ในแก๊งเดียวกับไมโทคอนเดรีย คือมันมีเยื่อหุ้ม 2 ชั้น และถ้าแบ่งตามชนิดเนี่ยเราพบว่าเฮ้ยมันมีตัวที่เราคุ้นเคยอยู่ ตัวที่ 1 คือพลาสติดที่มีชื่อว่าคอลลาพาสหลายคนคุ้นเคยกับตัวนี้ ตัวที่ 2 เราเรียกมันว่าโครโมพาสนะครับ แล้วก็ตัวที่ 3 เราเรียกมันว่าริวโคพาสนะครับ ในม.ปลายเนี่ยน่าจะมีสักประมาณ 3 ตัวนี้แหละที่อยากจะให้เห็นหน้าตาหรือว่าหน้าที่ของมันนะครับ ทั้ง 3 ตัวก็จะสะสมเม็ดสี หรือว่าลงคาวัตถุที่สีแตกต่างกันออกไปนะครับคอลโลพาสสีเขียวโครโมพาสก็คือสี ส้มเหลือง แดงกับลิวโคพาสเนี่ยจะไม่มีสีนะครับ มาดูกันที่คอลโลพาสที่เราคุ้นเคยกันก่อน สำหรับคอลโลพาสเนี่ยมันจะมีเยื่อหุ้ม 2 ชั้นทุกคน ขอพี่มาวาดรูปแป๊บหนึ่ง วาดรูปยากนิดหนึ่ง คือมันมีลักษณะเป็นเหมือนมันมีเป็นคล้ายๆซาลาเปาก็ได้นะ แล้วก็พอเราบีมันออกเนี่ยทุกคนเราพบว่าเฮ้ยข้างนอกก่อนมันมีเยื่อหุ้มชั้นนอก แล้วก็เยื่อหุ้มชั้นใน ลักษณะแบบนี้คล้ายกับไมโทคอนเดรียถูกไหมแต่พอเราบีไอ้เจ้าซาลาเปาออกไปเนี่ยเราจะพบว่าด้านในเนี่ยมันมีลักษณะเป็นคล้ายๆกับเหรียญเป็นตั้งๆตั้งๆเหมือนเอาเหรียญบาทเหรียญ10มากองรวมกันเป็นตั้งๆแบบนี้ นะครับแล้วก็มีชื่อเรียกเยอะแยะรายละเอียดของมันเยอะมากนะครับเหรียญ1เหรียญเนี่ยเราเรียกมันว่าไทรคอย ไทรคอยนะครับแล้วก็ถ้าไอ้เจ้าไทรคอยเนี่ยมันถูกเรียงเรียงเรียงกันเป็นแถวแบบเนี้ยเราจะเรียกมันว่ากรานุมนะครับ แต่ละกรานุมมันจะเชื่อมกันด้วยเยื่ออะไรบางอย่างนะไอ้เยื่อที่พี่หมาระบายสีเขียวอ่อนเนี่ยมันเรียกว่าอ่ะเดี๋ยวรอพี่หมาเขียนก่อนเราเรียกว่า stroma lamella นะครับ โอเคนะ ประมาณนี้ประมาณนี้ แล้วก็มันจะมีองค์ประกอบที่เรียกว่า stroma ด้วย stroma เนี่ยจะคล้ายๆกับเมทริกในไมโทคอนเดรีย คือภายในเนี่ยเป็นของเหลว แล้วก็มีการสะสมสาร เช่น เอนไซม์ DNA แล้วก็ไลโบโซมนะครับ หน้าที่หลักสำคัญของคลอโรพลาสต์เนี่ยคือทุกคนรู้อยู่แล้ว คือการสังเคราะห์ด้วยแสงหรือโฟโตซินเทซิสนั่นเอง โอเคไหมอ่ะ ทีนี้เหลืออีก 2 ตัวใช่ปะจำชื่อมันได้ไหม ลืมหรือยัง มีคลอโรพลาสต์มีโครโมพลาสต์แล้วก็มีลิวโคพลาสต์นะครับ อีก 2 ตัวเนื้อหาไม่เยอะละสำหรับโครโมพลาสต์เนี่ยมันจะเป็น พลาสติดอีกชนิดหนึ่ง โดยที่รงควัตถุจะแตกต่างไปจากเมื่อกี้ เมื่อกี้เนี่ยมันเป็นสีเขียวเพราะว่ามีคลอโรฟิลเป็นรงควัตถุอยู่ แต่เจ้าโครโมพลาสต์เนี่ยมันจะมีรงควัตถุเป็นสีเหลือง สีส้ม และก็สีแดง ตัวอย่างรงควัตถุของมันเช่นแคโรทีนอยด์นะครับ กับอีกตัวหนึ่งตัวที่ 3 คือลิวโคพลาสต์ลิวโคพลาสต์เนี่ยมันจะไม่มีสีทุกคน แต่หน้าที่ของมันก็คือใช้ในการเก็บสะสมแป้ง หรือว่าหยดไขมันภายในเซลล์พืชนะครับ พี่หมารู้สึกว่าเราอัดแน่นเนื้อหากันเกินไป เดี๋ยวเราแบ่งเป็น part ที่ 4 เพิ่มเติมแล้วกันนะครับอ่ะต่อเนื่องกันต่อ ก็คือว่าอีกตัวหนึ่งก็คือ peroxisome peroxisome เนี่ยเป็นออร์แกเนลอีกชนิดหนึ่ง โดยที่มันมีเยื่อหุ้ม 1 ชั้น หน้าตามันเป็นถุงๆทุกคน มันเลยมีความใกล้เคียงกับพวกไลโซโซมเป็นต้นนะครับ แต่ก็คือถึงแม้หน้าตาจะแตกต่างกันเนี่ย แต่หน้าที่แตกต่างกันอย่างชัดเจนนะขอโทษหน้าตาเหมือนกันใช่ไหมแต่หน้าที่แตกต่างกันอย่างชัดเจน คือมันจะมีเอนไซม์แต่เอนไซม์มันเนี่ยจะเป็นเอนไซม์ที่ช่วยในการสลายสารชนิดหนึ่งที่เราพบว่ามันเป็นพิษแก่เซลล์ ก็คือไฮโดรเจนเพอร์ออกไซด์นะครับไอ้เจ้าออร์แกเนลชนิดนี้เนี่ยจะช่วยในการเร่งปฏิกิริยาให้เปลี่ยนจากไอ้เจ้าไฮโดรเจนเปอร์ออกไซด์เนี่ยที่เป็นพิษแก่เซลล์เนี่ยให้อยู่ในรูปของน้ำและก็ออกซิเจน เพราะว่ามันไม่เป็นพิษนะครับ ก็จะทำให้เซลล์เนี่ยอยู่ในสภาวะปกตินะ ไม่งั้นเนี่ยมันมีพิษพดอะไรเต็มเซลล์ไปหมดนะครับ ประมาณนี้ อันนี้คือหน้าที่ของ peroxisome และนอกจากเป็นตัวที่สะสมเอนไซม์ในการเร่งปฏิกิริยานี้แล้วเนี่ยยังทำหน้าที่รวบรวมสารที่ทำให้เกิดไฮโดรเจนเปอร์ออกไซด์ด้วยเก็บไว้ไม่ให้มันเกิดปฏิกิริยา โอเค ทีนี้ไปอีกหนึ่งออร์แกเนลแล้วเราน่าจะพอกันเท่านี้สำหรับ part ที่ 3 นะครับ อีกออร์แกเนลหนึ่งมีชื่อว่า centriole ไอ้เจ้าตัวนี้ค่อนข้างสำคัญนิดนึงอ่ะมาดูโครงสร้างมันก่อน เราพบว่าเจ้า centriole เนี่ยครับเป็นออร์แกเนลที่ไม่มีเยื่อหุ้มนะครับ แล้วพอเราดูหน่วยย่อยหรือโครงสร้างของมันเนี่ย เราพบว่ามันประกอบร่างมาจากองค์ประกอบที่มีชื่อว่าไมโครทิวบูลโดยที่ไอ้เจ้าไมโครทิวบูลเนี่ยมันเป็นลักษณะเหมือนเส้นใยที่เป็นหลอดคล้ายๆกับหลอดนะครับ เรียงตัวกัน 2ชุดตั้งฉากกัน เดี๋ยวพี่หมาวาดภาพให้ดูนะครับ ลักษณะจะเป็นแบบนี้ มันจะมีกลุ่ม microtubule อยู่ 2 กลุ่ม กลุ่มหนึ่งเนี่ยตั้งๆแบบเป็นถ้วยข้าวหลามแบบนี้ กับอีกอันนึงก็ตั้งฉากเป็นข้าวหลามเหมือนกัน แล้วพอเราซูมไปดูหน้าตัดของมันเนี่ย เราพบว่าไอ้เจ้า บ้องข้าวหลามแต่ละอันเนี่ย มันมี microtubule ทั้งหมด 9 กลุ่มเรียงตัวกันแบบนี้ เป็นคล้ายๆกับวงกลม โดยที่แต่ละกลุ่มเนี่ยก็จะประกอบไปด้วย microtubule ทั้งหมด 3 หลอดเรียงติดกัน นะครับ ที่พี่หมาวาดอยู่เป็นเส้นๆเส้นใยสีเขียวๆเนี่ย อันนี้มันคือโปรตีนนะครับ แล้วก็ถ้า เขามักจะเรียกรวม เส้นใยโปรตีนกับโครงสร้างที่เป็น centriole เนี่ยเรียกรวมกันว่าเซนโทโซม นะครับ หน้าที่ของ centriole เนี่ยค่อนข้างสำคัญก็คือว่ามันสามารถที่จะสร้างเส้นใย spindle ได้ เจ้าเส้นใยชนิดนี้เนี่ยมันมีส่วนช่วยในการ ให้เซลล์เนี่ยแบ่งเซลล์นะครับ โดยที่ centriole เนี่ยไอ้เจ้าออร์แกเนลที่มีชื่อว่า centriole เนี่ยนะทุกคน มันก็จะพบในเซลล์สัตว์ แล้วก็สิ่งมีชีวิตเซลล์เดียว แต่ไม่พบในพืชแล้วก็เห็ดรานะครับ โอเค คลิปนี้น่าจะไว้เท่านี้นะครับ เดี๋ยวเรามาต่อกันใน part 4จ้า